ควย
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
มีควยเลยปะ
ว่างไหมเช็คกัน
โอเคเราเข้าสู่การวอลแคนโอ้
ปาระเบิดนะพี่ต้น
แน่
ไอ้เหี้ย
โอ้ระเบิดตัดมาว่ะ
ไอ้เหี้ยพี่ต้นหม่งระเบิดกูนะพี่อะไรเนี่ย
ระเบิดผมเลยเมื่อกี้
ระเบิดพี่
ระเบิด
โอ้โห
เหี้ยเขายิงกูได้วะ
เซตระเบิดระวังแก้
กูกดตัวอะไร
จะเข้าบีจะเข้าบีแน่แน่
ถ้าจะปาระเบิดตัดตรงประตูได้ป่ะ
ได้
มี
สวยเต็ม
มาเด้มาเด้มาเด้
ตายอีกหนึ่ง
เอามาได้เอามาได้
ไอ้บอมโยกบีเลย
ไอ้สัตว์ปุ่มค้างคุย
กลางตัวนึง
สวยมีคุยเลยปะ
อยู่เออยู่ไกลเอ
ระเบิดแฟด
เฮ้ยบีมีตัวบีมีตัว
เอสวย
เหี้ยโดนกู
ตรงไหนจะให้เสริมบอก
บีเข้าบีเข้าบีเข้า
สองตัวบีสองตัวสองตัวบีสองตัว
โอ้โหเหี้ยเจ็บตัวนึงตัวไม่เต็มอ่ะ
พี่เก่งเลยพี่
บีเข้า
ตัวไม่ตายไม่ตาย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 
ตัวเต็มตายแล้วตัวไม่เต็ม
ไอ้เหี้ยมาเข้ามาเข้ามีเข้ามีเข้ามีมีโถมมีโถม
เอลองมีนะเอลองมีนะเต็ม
ซ้ายตัวนึงขวาตัวนึง
เอลองตาย
ไปบีบีเลยบี
ซ้ายลึกอ่ะซ้ายลึกเอาดิ
ซ้ายตาย
เออซ้ายตาย
ขวาไอ้เหี้ย
กลาง
ซ้ายถูกแล้ว
ลึกตัวลึกตัวลึกตัว
โอ๊ย
ลึกเลยลึกเลยลึกเลย
อยู่ทางเข้าบี
เดาไว้1,000 กิโลเดาไว้มึงจะ ส่องขอบเหี้ยต้องดูมุมมันดิ
เดี๋ยว
แม่งเอาหัวโขกไอ้ตายไปสัตว์
มึงจะดันเข้าไปหาพ่อมึงไง
ใช่ใช่อยู่ในห้องนี่แหละ
โอเค
เอาดีเอาดี
เมื่อกี้มันส่องไหน
แม่งจะหัวโขกเหล็กอยู่แล้วสัตว์
ไม่พี่
คือมุมมันอะ
สูตรพี่
เดี๋ยวมาดูคลิปแบบไอ้เหี้ยทุเรศสัตว์อะ
ไอ้เหี้ยสูตรรูเตี๋ยวดิ
คือ
โคตรเหี้ยมุมอย่าง
มึงนี่คือมันเห็นเต็มตัวใช่ไหม
มันยิงเต็มตัวมึงเห็นมันครึ่งเดียวอะสูตรเหี้ย
กลางเข้าเพื่อน
ทางเข้าบีไม่มีมีตัวนึง
สูตรมึงเหวออะ
เฮ้ยหมวกหลุดเฟิร์สแน่นอนหมวกหลุด
ตรงไหนนะ
กลางเนี่ยเสียงดังปุ่ม
ตู้กดน้ำเอ
บีระวังบีระวัง
ไอเอตัวนึง
ระเบิดตัดแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยช่วยเอคนหน่อยดิช่วยส่องหน่อย
เดี๋ยว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เมื่อกี้
ตาย
กระถัง
เราถ่ายตัว
หน้าบอล
เอครับเอครับเอเอ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
มา
ทางเข้า
เข้า
ตาย
กลางเจ็บเพื่อนกลางเจ็บฮัลโหล
เอ้าเหี้ย ไม่มีเองเงียบ
ฮัลโหลกลางเจ็บแล้วอ่ะ
เฟิร์สโอ้โหอยู่บ้านสองเลย
บ้านสองไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ต้อง
ต้นเอาไว้ต้นเอาไว้ดินเอาไว้
เดี๋ยวพี่
ชานานัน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  ตาย
สวยตัวเจ็บตาย
อยู่ไกลเอไกลเอ
เอไกลเพื่อน กูหากินในต้นนะครับ
แน่นอนนะมุมนี้กูรูดได้อยู่แล้ว
อ้าวพิเศษ
ต้นเข้ากลางต้นเข้ากลางมาแล้วต้น
เออ
มันเหมือนอ่ะ
ตรับโต
โต
ดีเก็บไป5ว่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่กระหน่ำอยากดีมันทีเดียวนะกูยิงไม่สะใจเลยสัส
อยากได้ยินเสียง
ปาระเบิดด้วยพี่ พี่แม่งเบียดผมจนผมไม่ได้ปาเลยเนี่ย
ระเบิดเอระวัง
เอไว้เอไว้เอไว้เอเยอะเอเยอะ
ท่านฝั่งนี้ด้วยไปช่วยเอ
ระเบิดตัดข้างหน้าไว้
ไปเลยไปเลย
รถถังรถถัง
ไปโถเมเลยไปโถเมได้ไหม
โอ้ยเราโดนระเบิดรถถังโดนระเบิด
เอเยอะเลยครับเอเยอะเลยครับเอเข้าครับเอเข้าเอเข้าครับ
เข้าตายเอ
เข้าตาย
รถถังมีอีกมีอีก
รถถังสองครับรถถังสองตัวครับ
ตายหนึ่งตัว
มีอีกตัวครับถอยแล้วถอยแล้วอีกตัว
อยู่ตรงกล่องอ่ะตาย
เจ็บ
ท่านกลาง
กล่องตายละไกลเอก
ลางตัวครับกลางตัวครับ
สวย
อีกตัวนึงไกลเอกตัวนึง
เอไกลเพื่อน
เอกล่องเอกล่อง
สวยเลยทำมัน
แมนด้วน
แต่มันรู้เลยยัดเค
อยู่จุดปะทะไอ้สัส
เอาเลยยิงกระจกให้แล้วปาระเบิดตัดด้วย
ระวังระเบิดรถถัง
บีว่ะบีตัดว่ะ
ระเบิดบี
ไกลเอเลย
ไม่เดียวตัดรถ
ยกดีเลยยกดีเลย
โอ้โห
สวยสวย
ระเบิด
โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ขอระเบิดขอระเบิด
เขาที่วาง
ขอระเบิด
กลางเจ็บมากกลางเจ็บมากกลางเจ็บมาก
ขอระเบิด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 
เดียวดิ
เห็นนะอยู่บนบ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
ระวังบีระวัง
แตก
ระวังเอนะเว้ยบีม
ไอ้เก่งมึงเข้ามาไม่เห็นไงวะ
โอ้โหผมดูซ้ายอยู่พี่
ไอ้เหี้ยก็มันอยู่ทางมือไงไอ้สัตว์
อยู่บ้านอ่ะบนบ้าน
นี่เข้ามาแล้วมึงดูซ้ายแล้วมีแต่กำแพง
เจ็บไหมดิ
เจ็บ
เอาขวาพี่อยู่ไงผมอยู่ซ้ายไง
เจ็บเหี้ย
มึงอยู่ซ้ายมึงหันเข้ามามึงก็ต้องเห็นขวาอะไรไอ้เหี้ยมันยืนหัวเหม่ง
ผมจะหันไปดูพี่ทำไมพี่อยู่ตรงนั้นไง
เออ fuck
โอ้ยกลางเยอะมากน่าจะทำเอง
ไปช่วยเก็บ
กลางเข้ากลางเข้ากลางเข้าเยอะเลยครับ
บีไม่เห็นบีไม่เห็นบีไม่เห็น
ล้วงกลางเฮียล้วงกลาง
กลางเยอะเลยครับกลางเยอะ
กลางตาย
เจ็บเจ็บ
อุ้ย
เอาแตกอีกหนึ่ง
รถถัง
รถถังเอรถถังเอ
ไอ้เหี้ย
เข้าเองวะ
ทางนั้นเลย
โอ้โห
ตาย
เข้าไปแล้ว
พอดีโหดีเอา
ตายในตาย
โอ้ดีดี
ตายเอได้
กูจะได้อยู่แล้ว
มาเหนียวอ่ะ
เฮียจังหวะเมื่อกี้เอาเรื่อง
เฮ้ยไอ้ดินนี่ขึ้นเรื่อง911นี่ต้องยิงกี่พันตัวนะ
<laughs>
เยนลู่ดีมันเอาเรื่องว่ะ
ไม่รู้อ่ะกูยิงพวกเดียวกันได้ไอ้เหี้ย
นะ
แป๊บนึงนะปิดไฟก่อน
อ๋อ
มันพร้อมแล้วมันบอกว่าพวกมึงจะไม่ได้สักวินเดียว
เรายิงมันไปเท่าไหร่นะพี่
50
ง่ายนะ
50เลย
นะต้องให้ได้ยินได้กินเชอรี่เว้ย
ต้องโกดาร์ก
ไอติมก็มีพลัง
โกดาร์ก
ไอติมก็ปล่อยพลังใส่มันเลย กูสวยกว่า
เก่ง
กูที่หนึ่ง
แน่ใช่หมดแน่ ยิงให้จิ๋มพังเลยสัส เย้เก้าอี้อะไรแบนแล้วเนี่ย
ไอ้อะมึงเพิ่งสั่งไอ้สัตว์มึงเพิ่งสั่ง
ว้าว
มาละ
สู้ๆเดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังเอง
ขออีกรอบขออีกรอบ
กูปลุกไม่ได้
เป็นช้างเท้าหลังก็ได้แต่ผมจะเป็นช้างเท้าหน้าให้
ถ้ากูทะลวงเข้าไปนี่คือกูตายมันไม่ตาย
เราต้อง
เดี๋ยวกูอยู่หลังเอง
อย่ามันนุ่งอย่ามันนู
เอ้ยกูอยากวัดกลางว่ะ
มาดิ
เดิน
โอ้
เจ็บเจ็บเจ็บกลางเจ็บ
เนี่ยกี่คนไหนแบบมันจะ
ตัวซีอ่ะโดนไป4 เม็ดแล้วอ่ะเออนั่นแหละตอนนั้นแหละ
ว้า
โดน ขวาทางขวามีตัว กลางขวามีตัว
อ๋อทำหน้าที่สิ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอ๊ะ
ตามมาปะเนี่ย
สอง
เคาน์เตอร์เอเคาน์เตอร์เอ
กลางขวามีสองนะขวากลางขวามีสอง
กลางขวา
กลางขวามีสอง
วัดมันดิ วัดทำไม
โอ้ shit อย่าวัดมันดิวัดทำไม
เออมันทำไม
กูพูดถึงไอ้เจ้าฟิงมึงก็ตายเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคายเม็ดก่อน
ฟิงไหน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวลงคอ ชิบหายเลยนะ
โอ้โหดอก
ไปยิงกูไม่โดนบายบาย
ดูจิมมี่เล่นกันดีกว่า
อย่าดูกูไอ้เหี้ย
โอเคเราเปลี่ยนไปดูสฟิงค์แล้ว
กูทำอะไรไม่เป็น
อย่าดู
แป๊บ
ไม่น่าเป็นเตียว
จังหวะนี้เลนกลางแล้วฮะยังไงฮะ
อุ้ย แกไม่เล่นด้วยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาทางไหนบอกกูเอาทางไหนบอกกูชิบหายไอ้ตุ๊ดตาย
อับเลยสัตว์
โอ้ยกูไม่มีความหวังที่จะชนะแล้วไอ้เหี้ยวินเนี่ย
เฮ้ยท่านเก็บปกมาแล้วอย่าลืม
มาแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้ย
โอ้ยเหี้ยออกมาแล้ว
ยิงดิยิงดิเย้ยังอุตส่าห์ได้อีกตัวหนึ่งฮะ
เก็บ
ยังไงฮะ
ขอหนึ่งเวลไอ้สัส
ได้สมน้ำสมเนื้อดิ
โอ้ย
โยนปืนโชว์ด้วยสัตว์ ดีรถอย่าอยู่มุมนี้มุมมันง่ายไปท่าน ไอ้เรียบร้อย
ยิงเป็นน้ำเลยเออ
ไอ้ยิงลงพื้นไอ้สัตว์
อ้าว แคนที่หนึ่งว่ะมึงดูไอ้เหี้ยไงยังคงคอนเซ็ปต์
ได้เลยยัดแม่มึงหยามขนาดนี้ไอ้ what the fuck
What the fuck
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ย
โอ้ยแม่งไม่ตาย เชี่ย
เอาดีเอาดียัดแม่
กูว่าต้องเก็บแรงเอาไว้โถม game เร็วแล้วแหละ
ว่างั้นแหละ
เซตแล้วโถมเอาสักวินหนึ่งอะเอาชัวร์ดีกว่า
ได้
พี่ยิง
บังกูทำไมวะ
ขอโทษได้ปะล่ะ
บังกูมาวะ นั่งเล่น
เดี๋ยวยิงให้
กูเล่นคิดก็ได้
สวยเฟิร์ส
เจ็บแล้ว ไปเล่น
แบบ
เจ็บจริงเปล่าโอ้ไอ้เหี้ย
เอาบินหรือว่าอะไรเนี่ย
โอ้ระเบิด
ออกมาเปลี่ยน
โอ้
เอาเร็วเอาเร็วตายแล้ว
เร็วเร็ว
พลาดได้มัด
ก้มก่อนเกมก้ม
ข้างหน้ามึงจะขึ้นบันไดแล้วจะขึ้นบันไดแล้วระวัง
เอาผ่านไปเนี่ยต้น
เราขอหนึ่งวินเท่านั้น
อ๋อ
เมื่อกี้โทษไอ้เหี้ย
เซตบีดิเซตบีดิ
ได้ มันจะอยู่ตรง
ทันตรงเด็ด
ตรงขวา
ไอ้เหี้ย
นี่เลย
ควายเอ้ย
กดเข้ามาตั้งนานแล้วเขียวเข้าให้
ใครเซตเป็นมั่งอ่ะใครเซตเป็นมั่งอ่ะ แม่งมีซีไฟด้วยนะไอ้สัส
เฮ้ยโอ้โห
โทษ
ไม่เอาฟรีไฟมาแก้ทุกคนเหรอ
ไม่รู้หรือว่ามันมีไฟ
ระเบิด
ระเบิด
ระเบิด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 ท่าน
ไอ้มาให้มันปล่อยลูกมันปล่อย
เอโดนอยู่เคาน์เตอร์โดนอยู่ เฟิร์สเคาน์เตอร์เอโดนอยู่โดนกูเจ็บอยู่เหมือนกัน โอ้โหไม่โดน
มีไฟตรงไหนวะท่าน
แตก
อยู่ตรงพื้นอ่ะเมื่อกี้ ต่อได้บนเท่ากันบนเท่ากันแล้วมาจะถมทางไหนจะถมทางไหน
บีไหม
ดีไงถมนี่
ถ้าจะถมบีปาระเบิดให้กูด่วนเลย
ตาที่แล้วอยู่ขวาตัวนะอยู่กลางตัว ระเบิดระเบิด
เปิดได้แล้วใช่ไหมมาดิ
แฟดวายเฮียกูโดนแฟด
ลุยลุย
ที่วางเองที่วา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 ง
โอ้ย
ตลาดลงหนึ่ง
ไม่ได้หลัง
ตลาดลงหนึ่ง
ที่วางตาย
ตลาดลงไปหนึ่ง
บ้านมัน
รอยืดหน่อยยืดหน่อย
บ้านมันขึ้นแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ตายสัตว์
ผมไป
เชี่ยเลือดแม่งไม่ลดเลยกูสวยอ่ะ
เอไว้นี่ไหม
เอไวไปไปจะช่วยเปิด
วินเดียววินเดียววินเดียวไอ้เหี้ยฟักตีออกมาเป็นสีไฟไอ้คุย
มา รอเลย
เดี๋ยวพี่เปิดขวาให้เจวิ่งเข้าซ้ายไปเลยเข้าซ้ายไปเลย
ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิด
สวยพี่ท่าน
โอ้ยยังไม่โดนเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สองเคาน์เตอร์สอง
เคาน์เตอร์ตาย
กูจะอยู่ดักบ้านนะกูอยู่ดักบ้านนะ
เข้า
เคาน์เตอร์ตาย
กูอยู่ดักบ้านนะกูอยู่ดักบ้านนะไอ้เหี้ยขึ้นมาถูมันเช็คบนบ้านโพ่อะ
ลองลองลอง
ลองตัว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหเฮ้ยขึ้นจากกลางเช็คบ้าน
กูโดนตรงไหนตายงง
กลางว่ะ
วาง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 ฮัลโหล
วางเปิดเลยพี่
บ้าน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 มัน
วางเปิดโดนกลาง
เคาน์เตอร์เอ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 
ไม่เปิดแล้วเนี่ย
กู้แล้วพี่กู้แล้วกู้แล้วพี่เก่ง
ปิดสมิธเลย
เออ
โอ้
ไอ้เหี้ย
มิดเลย
ไปสมิธเลยสัตว์
มิดเลย
พี่จะช้าก่อนพี่เอาสักวิน
วางเอง
มึงวางทำร้ายพี่
โอ้ยมันดุเอาเรื่อง
ได้วินชนะ
ระวังระเบิดระวังระเบิดรถถัง
นี่วางวางฆ่าพี่ตัวเองไอ้เนี่ย
ตัวเดินอยู่กลางเลยตัวสี่อ่ะ
มาจะคำไหนเดี๋ยวเราต้องโยกกันบ้างนะมันนั่นก็กระเจาะพร้อมกันนะพี่เอาปะลองมา
ด้านขวาโดนระเบิด
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมีมานะมานะ
ระวังระเบิด
ไม่น่าผมว่ะพี่โอ้โหเหี้ยไม่ตาย
เอไม่น่าเข้าไปวัดมันเลย
โอ้ยระเบิด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูสาเปิดเคาน์เตอร์ได้
เจ็บแล้ว
อ่ะยิงได้ป่ะ
ลิงหิมะ
ไม่ได้เพิ่งถอยได้กูยิงให้ไม่ได้
ต้องหารกันแล้วล่ะ
โอ้ยดันมาดันมาดัน
โอ้ยกลางดันไม่ตังไอ้เชี่ย
ดัน
แล้วดันแล้วมันเห็นเราเสียเปรียบดันแล้ว
โอ้โห
โอ้ยโอ้แม่ง
สวย
สวยเอ้ย
โอ้ยพี่ไม่ดันมาก็ไม่บอก
ก็บอกแล้วดันออกมา
ไม่ใช่บอกโคตรช้ามันมาจนถึงหน้า
กูหนึ่งเสียงไม่ได้ยินไอ้สัตว์
เออ
เออ
กูบอกว่าถอยเดี๋ยวยิงให้ไม่ถอยอีก
มึงโดนในมือด่าไอ้เหี้ย
สัตว์เลยจะเป็นปืนเดี่ยวทันนะมึง
โอเคครับ
จะไปนอนแล้ว
โอ้50โดนกลับ50ครับสมน้ำสมเนื้อจริง
หมีมาแล้วมึงไป
เจอกันคลิปหน้าครับ
แล้ว
บาย